ปีนี้พี่น้องครับงานประเพณีบุญเดือนหกศาลเจ้าพ่ออุยรวย ทหารเอกเจ้าพ่อพญาแลชุมชนคลองเรียงในเมืองชัยภูมิ กำหนดจัด ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับ โดยในวันที่ ยี่สิบสี่ นั้นนะครับมีการจัดตั้งกองผ้าป่า และกะรับพระป่ากันเมิดเมื่อยังคำ มีบริการดอกไม้ธูปเทียนตลอดทั้งงาน เพื่อสักการะกราบไหว้บูชา เจ้าพ่ออุยรวย ทหารเอกเจ้าพ่อพญาแลครับ ช่วงเวลาทุ่มหนึ่งครับ สิบเก้านาฬิกา พระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยามเช้าทำบุญตักบาตรน้ำกันพี่น้องครับ จากนั้นก็มีการแสดงรำบวงสรวง มีหมอแคนมาเป่าแคนมวนๆในงานพร้อม แล้วก็มีถวายบายศรีแด่เจ้าพ่ออวยรวย ถวายเครื่องเซ่นไหว้แด่เจ้าพ่ออวยรวยครับ ตกบ่ายมามีจุดบั้งไฟเสี่ยงทาย เสี่ยงทายคน เสี่ยงทายสัตว์ แล้วก็ดินฟ้าอากาศครับ สำหรับในปีนี้เพิ่นกำหนดจัดงานกัน ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับ เจ้าพ่ออุยรวยนะครับเป็นหนึ่งในทหารเอกของเจ้าพ่อพญาแล ที่เฮาฮู้จักกันดีเนาะพี่น้องเนาะ ชุมชนคลองเรียงอยู่ติดกันกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิครับ ปีนี้จัดงานประเพณีบุญเดือนหก กำหนดจัด ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถ้าว่าเรื่องฟ้าเรื่องฝนครับ ว่างเมื่อวานนี้เดี๋ยวจะกองพยากรณ์อากาศเว้าสู่พี่น้องฟัง พยากรณ์อากาศในรอบสัปดาห์ ต้นสัปดาห์นี้ฝนหลายครับ ฝนหลายหลายเลยล่ะต้นสัปดาห์ แล้วก็ปลายสัปดาห์ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ฝนจะลดลง ยังมีฝนอยู่ แต่ว่าฝนสิลดลงครับ อย่าลืมเด้อ ผู้ใดมีงานบุญ งานบุญ งานบวชนะ ที่เพิ่นมีโปรยทานนะ บอกดีเจก้องตั้งแต่เนิ่นๆเด้อ <laughs> ผู้ลางคนคิดเห็นสภาพเนาะ คิดเห็นสภาพดีเจก้องไปแย่งเหรียญโปรยทาน แย่งกระพึกนะ บ่ได้แย่งดอก หาลางเทื่อก็เหยียบมือเด็กน้อย หาลางเทื่อก็ชนผู้เฒ่า <laughs> หัวเติงหัวเติน โอ้ว่าเนี่ยม่วนดีๆ สไลเดอร์เนาะ สไลเดอร์ยังคักยังแน่เลยเด็กน้อยมันบ่ย้านเจ็บเด้ ตรูดจืด ลูด รอบโบสถ์เพิ่น เพราะว่าฝนตกแล้วมันมื่นครับ ฝนตกแล้วมันมื่น ผู้ข้าก็ก้มเก็บก้มเก็บอย่างเดียวแหล้ว เด็กน้อยมันสไลด์มันก็ได้อันเดียวแล้วเนาะแม่นบ่ มันเสียหลักเด้ มันสไลด์เก็บเอามันก็ได้อันเดียวแล้ว ผู้ข้าก็ค่อยก้มเอาเก็บเอา แล้วก็หัวขวัญกัน อันลางเทื่ออันใดย้านบ่ทันก็เหยียบเอาครับ <laughs>